เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเพลาไม่ฉุดเฟืองหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง สวัสดีครับ FC แล้วก็ เพื่อนช่างทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาย้อนรอยถอยหลัง ทบทวนงานของเราอีกนิดนึงนะครับ เราก็ยังอยู่กันที่การตั้งซี่ลวด ให้มันตรงให้มัน ไม่ส่ายนะครับ ก็คลิปที่ผ่านมาเราก็ได้แนะนำกันไปเป็นพอสมควรพอสังเขปแล้วนะครับว่าการตั้งนั้นจะมี ที่มันกระโดดนะครับ มีจุดที่มันกระโดดที่มันส่ายตรงไหนบ้างนะครับ ทำตำหนิทำ อันนี้ให้ดูกันแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นการจับส่ายนะครับ ที่วงกลมแดงๆเนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับ ว่าก่อนเราจะตั้งนั้นมันก็ส่ายเยอะทีเดียวเลยนะครับ เนี่ยหมุนไปเคว้งคว้างเคว้งคว้างเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่คือระยะการเต้นนะครับ เอามาย้อนรอย ถอยหลังให้ดูกันนิดนึงนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆ ถ้าตรงไหนมันเบียดนะครับ เราก็ ขันเร่งเข้าไป แต่ถ้าตรงไหนมันห่างนะครับ เราก็คลายนะครับ ซี่ลวดคลายได้นะครับ คลายให้มันยืดตัวออกมานะครับ มันก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะครับ เฉพาะคนนะครับ บางคนเขาขันน็อตทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ บีบซ้ายบีบขวา แต่สูตรของช่างใหญ่หัวใจเกษตรนี้ ตั้งเพียงข้างเดียวนะครับ ถ้าตั้งสองข้าง ล้อบังล้อนะครับรอยต่อไม่ตรงกันหรือ มีการดุ้งของรอยต่อเราก็จะตั้งลำบากนั่นเองนะครับ ตั้งข้างเดียวก็ตรงได้เหมือนกันครับ เรามาดูกันนะครับว่าล้อนี้จะตรงขนาดไหน นะครับ เราจะมาจับ กันได้อย่างมาตรฐานไหมนะครับ เราก็จะหมุนเช็คกันไปเป็นรอบๆนะครับ แล้วก็คอยขยับเคาะตัวตั้งเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับเคาะดันเข้าไปเรื่อยๆให้มันได้ระดับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือ บวกลบไม่เกิน1 มิลนะครับ ในสิ่งที่ ช่างหลายๆคนพลาดนะครับ หรือน้องๆวัยรุ่นนะครับ ที่เริ่มจะมาฝึกตั้งล้อหรืออะไรนะครับ ก็ นะฮะกระทะล้อต้องอยู่ตรงกลางดุมนะครับ บางคน ช่างบางคนก็ขันเพลินนะฮะ ดึงไปข้างเดียวเอียงไปข้างหนึ่งนะครับ มารู้ตัวใส่ล้อให้ลูกค้าไปแล้วล้อหน้ากับล้อหลังวิ่งไม่ตรงกันนะครับ อันนี้ก็คือชี้ให้ดูจุดสังเกตนะครับ เราจะมองจากขอบกระทะล้อผ่านหัวซี่ลวดไปนะครับ เนี่ยฮะมองตรงข้ามกันนะครับ หัวซี่ลวดทั้งสองฝั่งนี้จะต้องโผล่เท่ากันนะครับ ทั้งซ้ายและขวา นะครับ เนี่ยตรงลูกศรชี้ให้ดูเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือลูกปืนล้อนั่นเองนะครับ ให้เราตรวจเช็คทุกครั้งนะครับ ถ้าลูกปืนหลวมเราจะตั้งล้อไม่ตรงกันเลยนะครับเพื่อนๆ เบ้าสเตอร์หรือเบ้าเบรกบางรุ่นมันจะยาวออกมาไม่เท่ากันนะครับ ให้ดูที่หัวซี่ลวดเป็นหลักนะครับ ตรงที่มันโค้งออกมาตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็มาขันทุกเส้นให้ไล่ความตึงอีกทีหนึ่งนะครับ ไล่ความตึงเข้าไป เนี่ยขันทุกซี่เข้าไปเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่รูจุ๊บไปเป็นต้นไปก็ได้นะครับ บางคนไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ก็ไล่ตั้งแต่รูจุ๊บลมนะครับ แล้วก็ขันให้ได้น้ำหนักมือให้เท่าๆกันนะครับ เพื่อนๆน้ำหนักมือเราจะต้องเท่ากันนะครับ ทุกซี่นะครับ บางคนขันเอาเป็นเอาตายนะขันจนหัวระเบิดก็มีนะครับ ขันจนหมุดระเบิดเกลียวระเบิดก็มีนะครับ อันนั้นก็คือบ้าพลังไปหน่อยนะครับ นี่เรามาเคาะเนี่ยวิธีการเคาะของผมนี่ก็คือเป็นการไล่เสียงให้เท่ากันนะครับ ฟังจากเสียงแล้วเราก็ใช้มือเราจับเช็คดูทุกชุดเลยนะครับ ว่าความตึงมีเส้นไหนหย่อนไหมนะครับ แล้วเราก็ ขัน แล้วเราก็หมุนนะครับ แล้วเราก็ขัน แล้วก็หมุนดูหลายๆรอบนะครับ เช็คดูนะครับ ที่หมุนๆขันๆอยู่นี่ผมก็หาจุดที่มัน ห่าง ผมก็คลายนิดนึง นะครับ ตรงไหน ชิดไปผมก็ขันเร่งเข้าไปนะครับแต่ต้องอยู่ในน้ำหนักมือที่พอดีนะครับ เราอย่าไปขันเยอะนะครับ เพราะว่าล้อมันใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ซี่ลวดทุกซี่ก็จะตึงเท่ากันหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาไล่เก็บงานนะครับ เร่งระยะเข้าไป เรื่อยๆก็คือให้ได้ระยะที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะครับ สายไม่เกิน 0.5 หรือไม่เกิน1มิลบวกลบนะครับ การเต้นไม่เกิน1มิลบวกลบนะครับ ค่ามาตรฐานตรงนี้ก็ รู้ๆกันอยู่นะครับ หรือเพื่อนๆน้องๆที่ลองเข้ามาทำกันดูนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ มาติมาชมมาเซลมาถากมาถางกันบ้างนะครับ นั่งขึ้นล้ออยู่คนเดียวก็เหงาเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามา ดูศึกษากันดูเอานะครับ ผมก็มีประสบการณ์ส่วนตัว พอที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ว่าผมทำแบบนี้แบบนี้นะครับ หรือท่านใดที่ทำแบบไหนแล้วมันเร็วกว่านี้มันเจ๋งกว่านี้ก็เอามาแบ่งปันเอามาแชร์กันนะครับเห็นไหมครับผมจะหมุนไปเช็คไปนะครับ หมุนไปเช็คไปเรื่อยๆ ตรงไหนห่างก็หมุนเข้าไป นะฮะ หมุนตัวตั้งล้อให้ชิดเข้าไปอีกนิดนึง นะครับเป็นการเก็บงานนะครับ เป็นการเก็บงานหมุนแล้วเราก็มาเคาะฟังเสียงดูนะครับ ไล่ตัวโน้ตดูนะครับ ไม่ใช่วงดนตรีแต่อย่างใดนะครับ แต่เราจะรู้เลยว่าซี่ไหนมันไม่ตึงเราก็ขันให้มันได้น้ำหนักมือเท่าๆกันนะครับ เป็นน้ำหนักข้อมือนะครับ ไม่ใช่น้ำหนักแขนนะครับ ถ้าแขนนี่คือน็อตขาดแน่นอนนะครับ เป็นน้ำหนักข้อมือนะครับ เราต้องตึงเท่าๆกันนะครับ ผมก็มีเคล็ดลับจะมาบอกเพื่อนๆได้ประมาณนี้นะครับ มันก็คือ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ แต่ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับช่างมือใหม่หรือน้องๆที่กำลังเริ่มจะหัดทำนะครับ ความพยายามนั้นเป็นข้อดีอย่างยิ่งนะครับ ให้โอกาสตัวเองพยายามหลายๆครั้งนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นกว่าจะขึ้นล้อได้ก็นะครับ ก็กินเวลาไปพอสมควรเหมือนกันแหละครับทำอย่างอื่นได้หมดแล้ว แต่ก็ยังขึ้นล้อไม่ตรงสักทีนะครับ คนเราต้องให้โอกาสตัวเองนะครับ ก็เหมือนผมมาให้โอกาสน้องๆ ให้โอกาสตัวเองจนได้ทำเป็นจนถึงทุกวันนี้นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำเป็นแล้วนะครับ ก็ มาให้กำลังใจกันก็ขอบคุณนะครับ มา ตอบคอมเมนต์มาคุยมาพูดมาคุยกันก็นะครับ ขอบคุณขอบใจนะครับ เราก็เข้ามาทักทายกันนะครับ มาแบ่งปันประสบการณ์กันเด็กรุ่นหลังก็จะได้ทำเป็นนะครับ นี่ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว ขอเช็คความเรียบร้อยอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆขอหมุนเช็คความเรียบร้อยอีกนิดนึง ขันเร่งเข้าไปอีกหน่อย แล้วก็หมุนเช็คดูครับ บางคนบอกจะไปยากอะไรแค่ขึ้นล้อนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ผลงานที่ออกมาจากที่ส่ายจนเป็นนางระเวงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ให้สังเกตที่ขอบปูนด้านหน้านะครับ หมุนแล้วมันนิ่งขนาดไหนนะครับ เห็นไหมฮะเราจะไม่เห็นการเด้งของล้อเลยนะครับ ก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นรอยต่อของกระทะล้อมาจากโรงงานนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสำหรับการขึ้นล้อของเรานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆดูว่าช่างใหญ่จะเอาอะไรมานำเสนอในคลิปกันอีกนะครับ สวัสดีครับ